สวัสดีครับคุณผู้ชม StreetZoku ตีท้ายอู่กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่แถวแถวสมุทรสาครเหรอคลองสี่วานะครับ เรากลับมาที่อู่ช่างเคกันอีกหนึ่งรอบโอ้โหครั้งก่อนที่เรามานานมากเลยนะ ก็ตอนนี้เช่นเคย หน้าอู่ก็ยังแน่น โอ้โห แน่นขนาดเลย แล้วก็มี part ของรถแข่งด้วย รู้สึกว่าช่างเคเขาจะเอารถไปแข่งที่ใต้ด้วยนะครับ งานซูเปอร์เบิร์นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งคุยกับช่างเคกันนิดนึง ครั้งก่อนที่เรามาก็คุยประวัติคร่าวๆกันไปแล้วว่าอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้จะเจาะลึกกันนิดนึงวันนี้เดี๋ยว วันนี้ถ้าเป็นไปได้นะผมจะเอาเอามาคุยด้วย เพราะว่าวันนี้ผมมีคอนเทนต์ที่คิดได้เมื่อตะกี้นี้เอง ผมอยากรู้ว่าคนที่เป็นภรรยาของช่างทำรถและมีรถแข่งเนี่ย เฮ้ยเขาต้องอะไรยังไง เตรียมใจอะไรยังไงบ้าง หรือต้องเข้าใจใน part ของการเป็นช่างยังไง หรือการดูแลช่วยกันบริหารอะไรยังไง คืออันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะ ผมอยากรู้จริงๆเลย ก็เดี๋ยวไปลองไปนั่งคุยกันแบบว่าประเด็นนี้กันนิดนึงว่า เออ <laughs> การเป็นเมียช่างนี่ มันต้องทำใจอะไรบ้างเผื่ออนาคตใครที่แบบเฮ้ยมีแฟนกำลังเรียนช่างอยู่ที่มีอนาคตการจะเปิดอู่อ่ะดูตัวอย่างเอาไว้ว่าเฮ้ยแฟนของช่างเคเนี่ยเขาต้องแบบช่วยดูแลอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรยังไง ก็เดี๋ยวตอนนี้คือช่างเคไปส่งรถลูกค้าอยู่แต่ดูบรรยากาศนะครับนี่อย่างแน่นขนาดเหมือนเคย
สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีมาทั้งมีแพ็คคู่วันนี้แพ็คคู่
ครับผม
วันนี้เป็นคอนเทนต์เชือดตะเค
<laughs> เชื่ออีกแล้วพี่
คอนเทนต์ผมตั้งมาเมื่อกี้คือ เป็นเมียช่างต้องอดทน เดี๋ยวเท้าข่าวคุยกับตะเคก่อนกันรอบแรกครั้งก่อนเราก็คุยกันคร่าวๆใช่ป่ะ
ครับ
ก็คือตอนนี้ตะเคเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
ผมคนนครพี่นครศรีธรรมราชครับ
คนที่ธรรมราช
ใช่ครับ
มาอยู่นี่อะไรกี่ปีทำอู่
มาอยู่เนี่ยครับทำโอ่อยู่ประมาณกี่ปีแล้วห้าหกห้าหกปีได้มั้ง
อืมหกปีหกเจ็ดปีประมาณนั้นไหม
ประมาณนั้นครับ ใช่ครับ
เริ่มต้นคือย้ายครั้งก่อนเราคุยกันคือท่านก็ย้ายมาจากเป็นช่างอยู่ที่นู่นอยู่ปะหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับแต่ก่อนผมทำมอไซค์ที่บ้านนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็มาอยู่
อืม
แล้วก็เลิกกิจการมอเตอร์ไซค์ก็มาเป็นลูกน้องเขา
อืม
นั่นแหละครับลูกน้องได้ประมาณสองปีได้ปะ
สาม
สามปีมาสามปีครับ
อืม อืมแล้วไปหลอกเขามายังไงอะไรยังไงตอนนั้นนะต่อยท้องเขาไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้หลอกอะพี่ก็ปกตินะพี่
<laughs> เดี๋ยวนะเราจะคู่นะเนี่ยคุยกับช่างเคก่อนเดี๋ยวใน part ของภรรยาเดี๋ยวผมจะดูด้วยว่าภรรยาต้องอดทนอะไรบ้าง
<laughs>
<laughs> ก็คือย้ายพอย้ายมาตรงนี้ก็คือเป็นลูกน้องก่อนกี่ปี
ลูกน้องเขาประมาณสามปีพี่
สามปี
ใช่ครับ
แล้วก็เปิดอู่จริงๆจัง
ก็เปิดอู่จริงจังก็อยู่ประมาณที่เปิดจริงๆจังเลยนะพี่สามปีสามปีสามปีได้ปะ
ๆอืม อืม
สาม
สามสี่ปี
สามสี่ปีประมาณนะพี่
อืมเดี๋ยวเมื่อกี้ผมคุยกับกับพี่ช่าง เขาบอกว่างานเยอะ ผมก็ถามเขาว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ ไม่ทำไมไม่ไม่ไม่สมัครคนเพิ่มแล้วเขาบอกมาว่าเฮ้ยตาเคเขาซีเรียสเรื่องคนมากเลยใช่ไหม
ใช่พี่ซีเรียสครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้โหพี่คนเดี๋ยวนี้แม่งเด็กสมัยนี้แม่งเอาใจยากพี่
อืม
อ่าคนที่ว่ารักหน้าที่การงานต้องรักอาชีพนี้จริงๆพี่ถึงนั่นแหละผมผมสแกนทุกคนนะไม่ใช่ไปสแกนนะ
อืม เออเออเอออืม
แต่คนเนี้ยที่อยู่กับผมมาอยู่มานานแล้ว
อืม
นั่นแหละครับ ผมเลือกนะพี่ไม่ไม่เลือกเพราะว่าที่ผมยังไม่รับอ่ะคืออะไรผม ผมกลัวงานผมผิดพลาด
อืม
นั่นแหละกลัวมาทำแล้วไม่จริงไม่จังเนี่ยงานผมอะผมซีเรียสพี่ตรงนั้น
อืม อืม อื ม
ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่าอ่ะสมมุติถ้าเป็นผมนะผมไปเป็นแบบมาสมัครช่างเคผมมาสมัครงานหน่อย
ครับ
ท่านต้องดูอะไรผมต้องต้องต้องผมต้องต้องแบบเป็นคนยังไงว่าถึงจะแบบมาทำงานกับท่านได้
ก็ ไม่เอาอะไรมากพี่แค่ให้มาให้ตรงเวลาพี่แล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ที่ว่าผมวางให้แค่นั้นก็พอ
อืม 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 ต้องเก่งไหมผมต้องเก่งไหม
ไม่ไม่จำเป็นต้องเก่งพี่เป็นเด็กฝึกงานก็เดี๋ยวผมสอนเองไอ้นั่นอะ
เออ อ่า
นั่นแหละ
อ๋อก็คือว่าง่าย
ประมาณนั้น ขอแค่อย่ามาสายธุระไม่เยอะพี่ประมาณนี้แหละ
ๆแสดงว่าท่านซีเรียสเรื่องคนเพราะว่าพอพอได้คนมันก็มีผลต่องานแต่ว่าถ้าถ้าเจอคนไม่ดีงานก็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 เหลวเป๋ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่พี่
ต้องมาตามแก้อีก
ต้องมาตามแก้พี่
แล้วตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้งานเป็นไงมั่ง
อ่าก็ดีพี่ค่อนข้างโอเคเพราะว่าผมรับทำรถบริษัทด้วยพี่
อืม อ๋อแล้วหลักก็เป็นงาน
อ่า
service
ใช่ครับร้าน service ครับ
แล้วตอนนี้ใน part ของรถแข่งล่ะ
ครับ
ตอนนี้ไล่อะไรไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วตอนเนี้ย
ก็ตอนนี้มันเป็นเครื่องใหม่เกียร์ใหม่พี่ยังไม่ลงตัวเลย
อืม
นั่นแหละครับ
จากการ service รถเดิมจนมาเป็นรถแข่งมันแตกต่างอะไรกันเยอะป่าวะโอเค
มันแตกต่างอะไรเยอะไหมพี่ถามว่า
อืม
มันก็แล้วแต่พี่
อืม
อ่าถามว่าแตกต่างไงก็รถแข่งมันก็แตกต่างแล้วพี่เพราะว่ามันไม่เหมือนรถบ้านนะ
อืม อืม
อ่ารถแข่งอีกแบบรถบ้านอีกแบบนึง
อืม
นั่นแหละครับ
แล้วเวลาทำรถแข่งเนี่ยเราใช้สูตรไหนขอเมียวะ ฮะ เราบอกราคาเต็มไหม
ก็บอกตรงๆอะพี่ บางทีตังค์ที่ว่าผมขายอะไรด้วยอันนี้พูดจริงๆนะอันนี้ตังค์ที่ว่าผมขายอะไรใช่ไหม
อ่า อ่า
ผมขายอะไรมือสองอะไรได้ผมก็บอกแล้วก็ทีผมก็บางทีผมก็ให้เขาหน่อยนึงบางทีผมก็เก็บไว้บางทีก็ไม่ให้เลย
อ่า อ่า อ่า
อ่าพูดความจริงเลยเนี่ย
อ่า
<laughs> นั่นแหละ
เอามันเป็นส่วนหนึ่งก็เออ
ใช่ใช่พี่
ก็ค่อยบางทีก็ขอเมียมากเกินไปอาจจะมันจำนวนอาจจะเยอะเดี๋ยวเมียบ่น
ใช่ใช่ใช่ครับ
รักเขาแหละ
นะ อ่ะพี่
นี่นี่นี่เป็นใน part ของฝั่งผู้ชายนะก็คือว่าง่ายอ่ะคือมันคือการบริหารแหละใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งก็คืออ่าก็แบ่งปันกันไป
ครับ ใช่ใช่พี่ แต่แต่ผมจะไม่เอาตังค์ที่ว่าหน้าร้านมาปนกัน
อืม
นั่นแหละ
อ๋อไม่เกี่ยวแบ่งแบ่งแยกกันไป
อ่าแบ่งแบ่งแยกกันพี่เดี๋ยวให้เขาจัดการหมดเลย
อืม อืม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 
นั่นแหละ
แล้วตอนนี้รถตอนนี้ที่ซ้อมล่าสุดยังโอเคยังมามายัง
ยังไม่โอเคพี่เพราะวันนั้นที่ว่าไปซ้อมเขาสี่ใช่ไหมมันเกียร์สี่มันหายพี่ก็เห็นอยู่เห็นป่ะ
อืม อืมใช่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 
อ่าเกียร์สี่มันหายไปเลยแล้ววันนั้นอะผมมาเปลี่ยนเป็นเทอร์โบเล็ก
อืม อืม
อ่าถ้าเป็นเทอร์โบเล็กมาวันนั้นอะวิ่งสิบจุดสี่น่าจะได้อยู่วันนั้นอะ
อืม
เพราะว่ารถมันเกียร์สี่ปุ๊บรถมันหายรถมันไม่เต็มพี่
อืม อืมอืม
นั่นแหละ
อืมก็ยังก็ต้องมาพัฒนาต่อ
ใช่ครับพัฒนาต่อพี่
เดี๋ยวก็เอาลงใต้ด้วยใช่ไหมลงใต้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับไปซ้อมลงใต้ด้วย
อืมก็เนี่ยเพราะว่าครั้งก่อนเราคุยกับช่างเคไปแล้วเดี๋ยวคุยกับภรรยาดีกว่าคุยกับภรรยานิดนึงคุยกับภรรยาเลยสวัสดี
ได้ได้
ค่ะ
จ้าแนะนำตัวเองนิดนึง <laughs> ชื่ออะไรไม่ต้องเกินแบบคุยกับพี่มันคุยกับผม
เอา
ชื่อเกตจ้า
ชื่อเกตเป็นคนจังหวัดเดียวกันเลยไหม
ใช่จ้ะ
อำเภอเดียวกันไหมหรือว่ายังไง
คนละอำเภอหนูอยู่ติดเขตปากพนัง
อืม สักทีอยู่ไหนนะ
เมืองอำเภอเมือง
อ๋ออำเภอเมือง
ใช่ประมาณ
ใช่
หมูไปหลอกเขาไกลมันห่างกัน
ไม่ไกลพี่บ้านอยู่ไม่ไกลกันพี่
อืม เดี๋ยวคอนเทนต์นี้ใน part นี้ก็คือว่าเป็นเมียช่างต้องอดทน เริ่มต้นเลยจุดเริ่มต้นที่ลุยๆกันมาเนี่ยคือแบบ เราต้องคอยดูแลอะไรเขาวะพูดถึงอะคือเราจะต้องคอยคุมอะไรไหมคือต้องเราช่วยอะไรเขามั่งอะไรมั่งในในการเป็นภรรยาของช่างเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เลยนะ
มันมันก็ต้องทุกอย่างอะขึ้นอยู่ที่ว่าเราเตือนแล้วเขาจะฟังเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม <laughs> ฟังแหมถ้าไม่ฟังไม่อยู่มาขนาดนี้หรอก
ดื้อดื้อบ้างพี่บางที
ปัญหาของเขาอะปัญหาที่แบบเจอบ่อยๆเลย
ก็มีบ่นบ่นนู่นบ่นนี่ก็เรื่องส่วนมากจะเป็นรถแข่ง
อือฮึอือฮึ
มันเล่นเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาบางทีบางอย่างมันก็ต้องคอยเบรกใช่ไหมเอาแล้วในในยุคแรกกันในยุคแรกที่เรายังไม่มีรถแข่งเพิ่งแบบอาจจะเพิ่งรับจ้างเขาหรือว่าเพิ่งมาเป็น
ใช่
หรือว่า แต่แต่ณช่วงที่ช่วงช่วงที่เป็นลูกน้องเขาอยู่คนนั้นจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้มั้ง
เขาก็ถามว่ามีไหมก็มีบ้างแต่ก็น้อยเพราะตอนนั้นเรายังเป็นจ้างเขากำลังเรายังไม่มี
อืม อืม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 
อ่าแต่เขาก็ชอบมาตั้งแต่แต่แต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
อืมแต่แต่ว่าคุยกันไหมว่าเฮ้ยอนาคตเราอยากเปิดอู่นะอะไรนะอะไรเงี้ย
แต่
ก็ความฝันพี่ผมไม่เคยได้ทำไงพี่ผมอยากจะทำอ่าผมก็คุยกับเขาอยู่ไม่ใช่ผมไม่คุยอ่า
อ๋อ อ๋อแล้วแล้ว อยู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ย ชีวิตคู่เนี่ย
สิบสอง
โอ้
สองปี
สิบสองก็นะนานยาวนานนะ
โอ้ยเราแต่งงานตั้งแต่สิบหกสิบเจ็ดแล้วพี่
โอ้โห แล้วพอมาใน part ถ้าว่าเออคำถามที่แบบว่าตาเคเขาแบบว่าเฮ้ยฉันอยากมีรถแข่งนะอะไรนะเราต้องดูจากอะไรกำลังเราไหมหรืออะไรยังไงตอนแรกอ่ะ
มันก็มีส่วน
อืม
เพราะว่าถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่เราต้องดูกำลังของเราด้วย
อืม
ว่าเพราะว่าหนูจะไม่เอาไปปนเวลาเขาทำรถแข่งหนูก็จะเอาเงินอีกส่วนหนึ่งต้อง
อืม อืม
ต้องแบ่งแยกหมดเลยทุกอย่างลูกน้องอะไรทุกทุกอย่าง
อืม อ๋อว่าง่ายๆคือตอนนี้ใน part ตอนจุดเริ่มต้นจนถึงทุกวันเนี้ยคือใน part ของรายรับรายจ่ายเนี่ยก็ก็แฟนเป็นคนดูแล
ใช่
ใช่ครับ
หลักๆเลย
ใช่ครับ
ก็คือตาเคก็มีหน้าที่ก้มหน้าก้มตาทำงานไปอะไรประมาณนี้อ๋อเออพูดถึงมันก็ดีนะพูดถึงอะแบ่งแบ่งกับบริหาร
ใช่ใช่ทำอย่างเดียวพี่ใช่ครับ ใช่
และและและปัจจุบันนี้ล่ะโอเคยังคือเรื่องการบริหารต่างๆเรื่องการทำงานเรื่องอู่เรื่องอะไรเงี้ย
มันก็ไปได้แล้วพี่
อนาคตล่ะอนาคตจะมีอะไรเพิ่มเติมกับอู่หรือจะอะไรยังไงบ้างขยายเพิ่มไหมหรืออะไรเงี้ย
ไปได้แล้ว
อนาคตแบบพี่
อืม
ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนพี่ต้องดูเศรษฐกิจด้วยพี่
อืมอืมฮึ
อ่านั่นแหละ ตอนนี้เราเศรษฐกิจมันทรงๆอยู่ต้องดูเศรษฐกิจด้วยพี่
อืม ผมถามเรื่องภรรยาการเป็นแฟนของช่างเนี่ย แล้วถามยังไงดีวะสิ่งไหนที่ควรจะ ต้องอดทนกับเขาที่สุด สิ่งอะไรที่มันต้องอดทนว่าที่แบบในด้านของตั้งเคนะคนอื่นผมไม่รู้แต่แบบว่าเฮ้ยกูเป็นเมียช่างนะตรงนี้กูต้องต้องรับมากกว่าคนอื่นเขานะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ทุกเรื่องอะ <laughs> ต้องอดทนทุกเรื่องอะ
เออเอาดิเอาตะกี้
มันต้องทุกเรื่องเพราะว่าทุกอย่างเราต้องบริหารถ้าเขาบริหารเองบางทีเขาเขาก็แบบเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วย
อืม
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 มันก็ต้องรับรู้ทุกเรื่อง
อืม
ต้องอดทนทุกเรื่อง
เฟ้อเฟ้อพี่
อืม
มันทุกเรื่อง
เอาว่าง่ายๆแสดงว่าตอนนี้เอาจริงใน part ของบางคนชอบมองว่าเฮ้ยช่างทำงานหาเงินภรรยาอาจจะสบายที่จริงไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อ่ะพี่
มองกลับกันเลยนะเพราะว่าบางทีอะฉากหลังอะอ่าฉากหลังอะคนที่ต้องคอยจ่ายคนที่ต้องคอยบริหารว่าเดือนนี้กูต้องจ่ายค่าที่ไหมจ่ายค่าลูกน้องไหมค่าอะไรยังไง
<laughs> ใช่ ใช่
บางทีเราเห็นตะเคทำงานทำรถคงรถแข่งเนี่ยรถแข่ง ตัวภรรยาเองก็ต้องบริหารด้วยใช่ไหมโอ้เพราะว่ารู้สึกว่ารถแข่งมันก็จะเป็นแบบเงินแบบ
ใช่ มันใช้เงินก้อนเลยอะพี่
เออเงินก้อนแล้วก็มันละลายอะไว้ง่ายนะมันไม่ได้โอเคมันได้เลยเรื่องชื่อเสียงเรื่องเรื่องการดึงลูกค้ามันก็คือส่วนหนึ่งมันก็เป็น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 คล้ายๆเหมือนประชาสัมพันธ์แล้วตอนแรกที่เขามาขอทำรถแข่งอะเราให้เขาเลยไหมหรือว่าเราคุยกับเขายังไงว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่ ก็ตอนแรกมันมีสี่ประตูอยู่คันนึงก็เริ่มทำคันนั้นไปก่อนแล้วพอหลังๆก็เริ่มเริ่มจะเอาเยอะแล้ว
อืม อืม
เริ่มจะเยอะแล้วมันก็ค่อยๆตอนแรกก็เริ่มค่อยๆนับจากศูนย์ไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า
จนตอนนี้มาถึงทุกวันเนี้ย
เฮ้ยแต่ครั้งก่อนผมมาเขาว่าทางคุยเรื่องโปเรื่องอะไรเลยโป
อะไรนะ
รถโปรรถโปร
อ๋อรถโปรอ่ะพี่
มีไหมมีโปรเจกต์ไหมโปรเจกต์อะ
รถโปร ถามว่าอยากได้อยู่พี่มันอยู่ที่อยู่ที่เงินด้วยพี่
อ่าใช่ใช่ต้องต้องให้ต้องให้เจ๊เขาบริหารกันอีกที
มันใช้เงินเยอะ
ใช่พี่มันได้ใช้เงินเยอะ
อืมเคยทะเลาะกันอะไรแรงๆไหมคือแบบถึงขั้นแบบ
แต่
เฮ้ยพี่หลายครั้งอยู่พี่
จะหัก หักคอกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะเฮ้ย
มันก็มีมี
เงี้ย
มีมันก็
อยู่
อืมเออแต่ผมมองแกเป็นคนเชื่อเมียนะผมว่าคุยกับแกครั้งแรกอะมาเดี๋ยวจะถามเมียก่อนจะถามเมียก่อนจะถามเมียก่อนมันเป็นคำถามที่
มีบ้างพี่ ก็ผมต้องให้เขารับรู้ด้วยพี่ว่าทำอะไรนั่นอ่ะ
อ่า แต่ผม
ถ้าว่ารู้ทีหลังก็เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก
ผมว่าเป็นแนวทางที่ดีนะเพราะว่าเขาบอกว่าเชื่อเมียแล้วจะรวยโชคดีนะผมไม่มีเมีย
อันนี้
เชื่อบางเรื่องอะพี่
เออ เออก็นั่นแหละก็ประมาณนี้ก็บางทีบางครั้งบางอย่างมันก็จุลหุกคุยกันไปแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเนี่ยคำถามของผมมันไม่มีสคริปต์หรอกนะคือเราถามแบบข้อสงสัยของผมเองอ่ะเพราะว่าเราชอบมาส่วนมากคนมองก็คือว่าเป็นภรรยาช่างมีอู่ใหญ่ๆมีรถเยอะๆ เขาจะมองว่าสบายแต่ที่จริงแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่หรอกพี่
งอกแทบเต็มหัวเครียดอะไรประมาณนี้นะใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ไม่ไม่ระบายหรอกพี่
อืม
หนี้สินเราก็มีพี่
อืม
นั่นแหละ
ต้องแบ่งจ่ายกันให้ดีคือว่าง่ายๆผมผมก็ผมมองว่า
ใช่ครับ
อู่แต่ละอู่แม่งจะจะโตขึ้นมาได้มันจะต้องมีการจัดการที่ดีเนาะ
ใช่
ใช่เพราะว่าทุกอย่างหนูก็มีพี่สาวเขาเคยผ่านเขาเคยมีแฟนที่ว่าเปิดอู่เนี่ยหนูก็เรื่องเงินเรื่องบัญชีอะไรเงี้ยหนูก็คอยถามเขาปรึกษาเขาก็ถึงได้ได้บริหารเงินได้ดีทุกวันนี้
ใช่ไหม อืม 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 อืม
อืม
เอาง่ายๆนะสิ่งที่คอนเทนต์เนี่ยคือเป็นเมียช่างต้องอดทนเนี่ยอดทนอะไรบ้างก็ทุกอย่างอะ
ทุกอย่างใช่ทุกอย่าง
<laughs> ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
เออโอเคโอเคอันนี้ก็ขอบคุณภรรยานะครับที่มาให้เราเผาตะเค เพราะว่าเป็นช่องทางที่ตะเคจะไปสู่รถโปร
<laughs> อันนี้
<laughs> ในอนาคต
เผาด้วย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาตะเค
ครับผม
หลังจากที่เผาตะเคไหม้ไปครึ่งตัวแล้ว
<laughs>
<laughs> พาดูรถนิดนึงตอนนี้
ครับผม
ดูสองคันนี้ก่อนเลยทั้งขึ้นทั้งบนเลย
ได้ครับ ครับผม
ทั้งทั้งทั้งล่างทั้งบน
ครับผม
เอาคันล่างก่อนคันล่างอันนี้เป็น step ไหนอะไรยังไง
คันนี้ครับแต่ก่อนเป็นเครื่องสามพันครับ
เครื่องสามพัน
สามพันลูกเจ็ดห้าเดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนเป็นสองพันห้าครับ
เปลี่ยนเป็นสองพันห้า
สองพันห้าก้านยาวครับ
อันนี้รถใครอะไรยังไง
รถก็รถเพื่อนผมนะครับนัดนัดอะไรก็ครับ
อ๋อ อ๋อนะอะไรเกา
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะช่างเคถ้าสมมติ step นี้ ถ้าสมมุติว่าผมมีรถเดิมๆเดิมๆเลยนะ
ครับผม
แล้วไล่ให้เป็น step นี้เก็บ
ครับ
อะไร detail ต่างๆประมาณนี้โล่งๆนิดหนึ่งต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
ก็ชุดไฟพี่เก็บโล่งๆเลยใช่ไหมชุดไฟก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทพี่
อืม อือฮึ
อ่า
ทั้งหมดดิ step ไล่ข้างทบงเทอร์โบอะไรมาให้หมดเลย
ไล่ข้างเลยนะพี่
อืม
คือว่ามาเดิมๆเลยใช่ไหม
ใช่
ก็ผมคิดแค่วันนั้นผมทำลูกค้าไปแปดหมื่นห้าพี่ไล่ข้าง
อืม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 
อ่านั่นแหละพี่
หลักๆราคามันขึ้นอยู่กับของด้วยไหม
ใช่พี่อยู่ที่ของที่เราใส่ด้วยครับ คือว่าได้ทุกอย่างเลยนะพี่ผมใส่ให้หมดเลยทุกอย่าง
อืม อ๋อได้หมดเลยได้หมดเลย
นั่นแหละครับ ใช่พี่
อันนี้ใช้งานเขาเนี่ยเขาใช้งานไหม
อันนี้ใช้งานได้แข่งได้พี่
ใช้งานแข่งได้นะครับดูดูเออว่าทรงสวยว่ะ
ใช่ครับ
ดูดู แล้วรถแข่งคันบนล่ะที่คุยกันไปข้างต้นเมื่อกี้
ครับ
คันคันนี้ก็เราลองไล่กันอยู่
กำลังไล่อยู่พี่
จะลงในรุ่นอะไร
สองพันห้ารถเหล็กพี่
สองพันห้ารถเหล็ก
ใช่ครับ
เออว่ะอันนี้ step ใหม่ไหมเนี่ยเครื่องอ่ะ
เครื่องก็เต็มใหม่พี่ ก็กำลังหาอยู่พี่
อืม ไกลยังไกลยัง
มันอยู่ไม่ไกลพี่ใกล้ๆนี่แหละ
<laughs> แต่ยังหาไม่เจอ
จะอย่าหาไม่เจอพี่
เออเออเออก็ยังไงเดี๋ยวคันนี้ก็จะเจอวันซ้อมเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ไปเก็บภาพให้อยู่แล้วก็ว่าคันนี้น่าจะเป็นรถ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คันแรกคันแรกๆเลยไหมไม่ใช่คันแรก
ใช่ใช่แรกๆคันที่ว่าสมัยที่ผมเป็นลูกเดิมพี่
อืม
อ่าลูกเดิมตอนนั้นผมวิ่งไว้สิบเอ็ดสาม
อืม
อ่า
อืม
แล้วก้านโค้ดก้านโค้ดผมก็เปลี่ยนก้านเป็นก้านซิ่งแล้วก็วิ่งไว้ดีสุดก็สิบ
อืม
สิบจุดแปดสิบจุดเก้าประมาณนั้นนะพี่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะก็ยังไงใน
อ่า
part ของรถแข่งรถซิ่งต่างๆก็ รอชมกันต่อ
ใช่ครับ
รถแข่งกันไล่อยู่ส่วนรถซิ่งสวยๆทรงนี้ก็อยากได้ก็สอบถามกันมา
ใช่สอบถามได้พี่
แล้วมาดูรถ service ล่ะ
ครับผม
ใน part ของรถ service งานหลักเลยไหม
อ่ะห้าหลักเลยพี่ service ครับ
งานหลักเลยใช่ไหมงานได้ตังค์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ อะไรกันบ้างเนี่ยเริ่มคันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้ทำระบบแอร์พี่เนี่ยเปลี่ยนท่อแอร์
เอ้าหูย เดี๋ยวนะท่านท่านทำทุกอย่างเลยเหรอ
ทำทำหมดเลยพี่
โอ้ที่เกี่ยวกับรถเนี่ยนะ
แล้ว ใช่แล้วแต่ผมว่างไหมบ้างถ้าผมไม่ว่างผมก็ไม่ทำ อ่า
<laughs> งานจะจะ
ผมพูดตรงๆเลย
คันนี้เป็นระบบแอร์
ใช่ครับถ้ารอเนี่ยแบบนี้เขารอได้เขารอได้ก็ทิ้งรถให้ผม
อืม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมทำให้
คือว่าง่ายที่เราคุยกันข้างต้นมาทำถามว่าทำไมยังทำไม่ทันเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ช่างของของช่างเคมีจำนวนจำกัด
ใช่ครับมี ใช่ครับมีคนเดียวครับ
แล้วก็ด้วยที่การเลือกคนด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมคือคือว่าง่ายงานทุกอย่างก็จะผ่านมือช่างเคหมด
ใช่ครับผมก็เหมือนช่างผมทำเนี่ยผมก็ต้องมาเช็คความเรียบร้อยอีกทีนะ
อ่า อืม
นั่นแหละครับ
แต่ถ้าเจอช่างไม่ดีก็ต้องมานั่งแก้เสียเวลา
ก็ ใช่พี่เสียเวลาแล้วก็ เสียเงินด้วยพี่
เสียชื่อด้วย
ใช่ นั่นแหละ
<laughs> คันนี้ปั๊มสายทำอะไรเนี่ย
คันนี้เช็คระบบเบรกพี่
อ๋อระบบเบรก
ใช่ครับเช็คระบบเบรกครับ
ง่ายๆทั่วไป
ครับ
แล้วก็นู้นน่ะ
ไอ้คันนี้สตาร์ทไม่ติดครับ
ตามไม่ติด
ใช่ครับเพิ่งไปลากมาเมื่อวาน
เอามีบริการลากด้วยเหรอ
ใช่ครับถ้าใกล้ๆผมลากให้อยู่ครับถ้าไกลๆเพราะว่าผมโทรสไลด์ครับ
อ๋อ อ๋อนี่ไปลากมา
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้รถแล้วรีโวล่ะ
รีโวคันนี้ครับอ่าเมื่อวานลูกค้ามาครับน้ำหาย
อืม น้ำหายน้ำไปไหนแล้วทีนี้
ใช่ครับน้ำหายแล้วก็เปิดฝามาเอาฝาไปอัดน้ำฝาแตกพี่
อ๋อฝาแตก
ใช่ครับ
มันเป็นโรคประจำตัวมันปะหรือว่าแล้วแต่การดูแล
ถามว่าโรคแล้วแต่การดูแลพี่เพราะว่าไอ้รุ่นนี้ครับรีโวอะ
อืม อืม
น้ำน้ำมันหายพี่แต่ว่าไม่ผมไม่เคยเจอฝาสูบแตกนะ
อืม
ส่วนมากที่เจอเจอคือหม้อต้ม อี จี อาร์
อ่า
ที่ว่าน้ำได้หายเพราะว่าหม้อต้มมันมันยังไงมันรั่วพี่มันมีการรั่วได้เนี่ยหม้อต้มเนี่ยพี่
อืม อ๋อไหนไหน
นะครับ เนี่ยครับ
อืม
นี่หม้อต้มตัวนี้
อืม
มันจะมีน้ำวนอยู่พี่
อืมแล้วถ้ามันรั่วมันรั่วตรงไหนอะ
ก็มันรั่วออกลงมันมันก็ลงอะไรเนี่ยพี่
อ๋อรั่วอยู่ข้างใน
ใช่ครับมันก็ระเหยลงท่อไป
อ๋ออันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยตาเนาะ
ใช่ครับเป็นเป็น
คือ
โรคประจำตัวเลยพี่รีโวครับ
บางทีมันก็ต้องคอยดู
ใช่ครับคอยดูเรื่อยๆครับ
ความร้อนหน่อยเนาะพอถึงเวลาวิ่งอ่ะ
ถ้าเจ้าของมันดูแลดีก็โอเคพี่
อืม ก็ต้องคอยก็จะคอยดูแลไว้แหละจะได้เสียน้อยนิดนึง
ถ้าเขา ใช่ใช่ไหวพริบดีพี่ถ้าไหวพริบไม่ดีก็พังเลย
อืม <laughs> นี่นะครับ นี่นี่ แล้วด้านในล่ะนี่คืองานใหญ่เลยไททันอ๋อรถแข่งคันนั้น
อันนี้ อันนี้รถอันนี้รถรถแข่งกันครับ
ทันไหมหรือว่า
ไม่น่าทานพี่
วันนั้นไปซ้อมเป็นไร
ก็ เครื่องระเบิดพี่
โอ้โหเครื่องระเบิดไปเลย
นะครับ นี่ครับคอคอคอเหวี่ยงคอเหวี่ยงล้าว
อือหือ
คอเหวี่ยงล้าวคอเหวี่ยงล้าว แล้วก็เกียร์แตก
เกียร์แตกด้วยโอ้โหหมดเลย
เนี่ยพี่
โอ้โห
เกียร์แตก
อันนี้รถใครอะไททันเนี่ย
รถที่บอยครับ
อ๋อ
บอยรถตู้
เขาชอบ body ไททันเหรอ
รถเขาคันแรกพี่เขาบอกนะครับประมาณนั้น
อ๋อ อันนี้แต่แต่ว่าเป็นเครื่องดีแม็กไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับวางเครื่องนี้แม็กไปแล้วครับ
โอ้ยอย่างนี้ถ้าไททัน เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเครื่องดีแม็กเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทั้งแพเลยปะ
ก็เปลี่ยนหมดเลยพี่เปลี่ยนพวกเอ่อเฟืองท้ายเสื้อเพลาพวกเนี้ยพี่มันมีเบอร์เฟืองท้ายไล่มากกว่าพี่
อืม อืม อ๋อไว้ง่ายเฟือง ลูกเล่นของเฟืองท้ายมีเยอะกว่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับมันไล่ได้พี่ครับ
อ๋อเออว่ะดีว่ะ
แต่เฟืองท้ายเดิมมันลูกเล็กพี่
อืม ดู ไททัน คันนี้เคยวิ่งเวลาดีสุดเท่าไหร่
คันนี้ครับผมไม่แน่ใจครับเขาเขาบอกผมว่าวิ่งเท่าไหร่ประมาณสิบจุดแปดมั้ง
อ่า อ๋อ
อืมนั่นแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่เขาบอกผมนะเจ้าของนะ
อืมแต่ตอนนี้ก็คือต้องไล่กันต่อ
ใช่ครับ
อืมเนี่ยเนี่ย
ก็ต้องต้องทำใหม่พี่
ดู อือฮึอือฮึ นี่โอ้โห ยังมีจอดอยู่ข้างนอกอยู่ไหมรถอะ
มีพี่มีอยู่บ้านนะผม สี่ห้าคัน
<laughs> งานเยอะจัด
แต่
อยาก
ก็ถ้า
แล้วก็ไอ้อย่างเงี้ยแล้วก็เราเราจัดคิวกันยังไงอะไรยังไงอะ
ก็ จะคิวยังไงอะพี่ส่วนมากจะทำทุกคันอะพี่
อ่า
อ่าทำคันนี้เสร็จก็ไปทำคันนู้นเหมือนคันนี้รออะไรใช่ไหมแล้วมันทำคันนี้ก่อนโยกคือว่าโยกไปโยกมาพี่ นั่นแหละ มันประมาณนี้พี่
<laughs> ชีวิตช่างเค
นั่นแหละ
ชีวิตช่างเค เดี๋ยวควรจะต้องรับคนแล้วแหละแล้วก็อาจจะต้องดูคนกันนิดนึง
<laughs> ใช่พี่
ผมว่ามองก็เพิ่มไปสักคนสองคน
ผมอยากได้อยู่พี่แต่ผมสแกนอยู่ช่วงนี้
อืมใครที่รักเรื่องช่างยนต์อยากทำรถมา
ใช่พี่ต้องชอบจริงๆครับถ้าว่าไม่ชอบอย่ามาทำเลย
อืม ใช่
อ่าเชื่อผม
มันจะลำบากช่างเขานะ
มันจะลำบากพี่มันลำบาก
อะไรอย่างเงี้ย อ่ะสุดท้ายนี้ฝากร้านนะครับร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อ่าอู่ตั้งอยู่แถวซอยโรงเรียนบ้านบางปิ้งครับ
อือฮึ ปักหมุดอะช่างเค
ปักหมุดครับช่างเคสวิตขึ้นเลยครับ
อ่าฮะขึ้นเลย
ครับผม
ช่องทางการติดต่อครับ
ก็เบอร์โทรครับศูนย์แปดสอง เจ็ดห้า หนึ่งแปดศูนย์สี่ เฟซบุ๊กครับช่างเคเซอร์วิสภาษาไทยครับ
อืมอันนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมก็คือคอนเทนต์คือเป็นเมียช่างต้องอดทน
ใช่ครับใช่ครับ
เอามาคุยเล่นๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตาม story คันรถแข่งของช่างเค
ครับ ครับ
ไปถึงใต้งานอ่าซูเปอร์เบิร์นที่สุราษฎร์
ใช่ครับ
ก็วันนี้เรามาคุยกันค่าส่วนรถรถแข่งวันนี้ยังไม่อยากยังไม่อยากคุยเลยมากเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามทั้งซ้อมด้วยแล้วก็
ใช่ อ่าต้องซ้อมเลยเดี๋ยวตั้งทรงรู้ก่อนพี่
เออใช่ใช่เพราะว่า
นั่นแหละเพราะว่าไม่รู้มันจะออกท่าไหนเลย
เพราะตอนนี้รถใน part ของรถแข่งเองอ่ะมันคล้ายๆกันแหละ แต่สู้กันเรื่องรายละเอียด
ใช่ใช่พี่รายละเอียด
นะประมาณนี้นี่นะครับ
นั่นแหละครับ
ก็เดี๋ยวเราไปเจอช่างเคที่สนามกันอีกที
ครับผม
โอเคคุณครับ
ครับสวัสดีครับ